ยินดีต้อนรับคณะกรรมการการประเมินผลการพัฒนางานตามข้อตกลงสำหรับข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาตำแหน่งครู ข้อมูลส่วนตัวผู้รับการประเมิน นายทนงศักดิ์ จันทรวิวัฒน์ ตำแหน่งครูผู้ช่วย โรงเรียนบ้านโจด อัตราเงินเดือน หนึ่งหมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ภาระงานและชั่วโมงการสอน หนึ่ง ด้านการสอน ยี่สิบเอ็ด ชั่วโมงต่อสัปดาห์ โดยมีรายวิชาดังต่อไปนี้ รายวิชาวิทยาการคำนวณ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่ง ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หก จำนวน หก ชั่วโมงต่อสัปดาห์ รายวิชาประวัติศาสตร์ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สาม ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หก จำนวน สี่ ชั่วโมงต่อสัปดาห์ รายวิชาการงานอาชีพ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า จำนวน สอง ชั่วโมงต่อสัปดาห์ รายวิชาสุขศึกษาและพละศึกษา ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หก จำนวน สี่ ชั่วโมงต่อสัปดาห์ รายวิชากิจกรรมลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สาม ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ จำนวน สอง ชั่วโมงต่อสัปดาห์ และกิจกรรมชุมนุมพละหรรษา ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่ง ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หก จำนวน หนึ่ง ชั่วโมงต่อสัปดาห์ สอง งานส่งเสริมและสนับสนุนการจัดการเรียนรู้ ได้แก่ การมีส่วนร่วมกับชุมชน การเรียนรู้ทางวิชาชีพ จำนวน สอง ชั่วโมงต่อสัปดาห์ สาม งานพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษาของสถานศึกษา ได้แก่ งานพัสดุจำนวน สอง ชั่วโมงต่อสัปดาห์ งานเทคโนโลยีจำนวน สอง ชั่วโมงต่อสัปดาห์ สี่ งานตอบสนองนโยบายและจุดเน้นจำนวน สอง ชั่วโมงต่อสัปดาห์ หนึ่ง ด้านการจัดการเรียนรู้ หนึ่งจุดหนึ่ง สร้างและพัฒนาหลักสูตร วิเคราะห์หลักสูตร และจัดทำหน่วยการเรียนรู้ จากมาตรฐานการเรียนรู้ และตัวชี้วัด ตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ฉบับปรับปรุง ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า วิทยาศาสตร์ หนึ่งจุดสอง การออกแบบการจัดการเรียนรู้ นำผลการวิเคราะห์ไปจัดทำหน่วยการเรียนรู้ ที่สอดคล้องกับมาตรฐานการเรียนรู้และตัวชี้วัด กลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี โดยใช้กระบวนการ Active Learning เพื่อให้ผู้เรียนมีความรู้โดยการปฏิบัติจริง ให้ผู้เรียนเกิดทักษะ คุณลักษณะอันพึงประสงค์ และสมรรถนะ สามารถสร้างองค์ความรู้ได้ด้วยตนเอง หนึ่งจุดสาม การจัดกิจกรรมการเรียนรู้ จัดทำแผนการจัดการเรียนรู้โดยใช้กระบวนการการเรียนรู้ที่หลากหลาย ตรงกับความต้องการระหว่างบุคคล หรือกลุ่มนักเรียน เก่ง ปานกลาง และอ่อน หนึ่งจุดสี่ การสร้างและพัฒนาสื่อนวัตกรรม การจัดทำสื่อการสอนในรูปแบบสื่อบัตรคำสั่ง เพื่อเขียนโปรแกรมอย่างง่าย ที่มาจากปัญหาการเรียนรู้ของผู้เรียนที่ตรงกับความต้องการ ตามความแตกต่างระหว่างบุคคลหรือกลุ่มนักเรียนเก่ง ปานกลาง และอ่อน ที่สอดคล้องกับการวัดผลและประเมินผลเพื่อพัฒนาผู้เรียน หนึ่งจุดห้า การวัดและประเมินผลการเรียนรู้มีการวัดและประเมินผลการเรียนรู้โดยวิธีการที่หลากหลาย เหมาะสม และสอดคล้องกับมาตรฐานการเรียนรู้ ให้ผู้เรียนพัฒนาการเรียนรู้ได้อย่างต่อเนื่อง หนึ่งจุดหก มีการศึกษา วิเคราะห์ และสังเคราะห์ เพื่อแก้ปัญหา หรือพัฒนาการเรียนรู้ที่ส่งผลต่อคุณภาพผู้เรียน หนึ่งจุดเจ็ด จัดบรรยากาศที่ส่งเสริมและพัฒนาผู้เรียน จัดบรรยากาศในห้องเรียนมีสื่อเสริมความรู้ต่างๆ โดยผู้เรียนได้มีส่วนร่วมเพื่อให้เกิดความน่าสนใจต่อการเรียนรู้ของผู้เรียน หนึ่งจุดแปด อบรมและพัฒนาคุณลักษณะที่ดีของผู้เรียน ฝึกฝนความมีระเบียบวินัย การทำกิจกรรมกลุ่ม การอบรมคุณธรรมและจริยธรรม จากการใช้ทักษะชีวิต โดยการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ สอง ด้านการส่งเสริมและสนับสนุนการจัดการเรียนรู้ สองจุดหนึ่ง จัดทำข้อมูลสารสนเทศของผู้เรียนและรายวิชา มีการจัดทำข้อมูลสารสนเทศของผู้เรียนและรายวิชา เพื่อใช้ในการส่งเสริมสนับสนุนการเรียนรู้และการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน สองจุดสอง ดำเนินการตามระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน มีการใช้ข้อมูลสารสนเทศเกี่ยวกับผู้เรียนรายบุคคล และประสานความร่วมมือกับผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง เพื่อพัฒนาและแก้ไขปัญหาผู้เรียน สองจุดสาม ปฏิบัติงานราชการและงานอื่นๆของสถานศึกษา ร่วมปฏิบัติการทางวิชาการและงานอื่นๆของสถานศึกษา เพื่อยกระดับคุณภาพการจัดการศึกษาของสถานศึกษา สองจุดสี่ ประสานความร่วมมือกับผู้ปกครอง ภาคีเครือข่าย และหรือสถานประกอบการ เพื่อร่วมกันพัฒนาผู้เรียน สาม ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ สามจุดหนึ่ง พัฒนาตนเองอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง เพื่อให้มีความรู้ความสามารถ ทักษะ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง การใช้ภาษาไทยและภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสาร และการใช้เทคโนโลยีดิจิทัล เพื่อการศึกษาสมรรถนะวิชาชีพครู และความรอบรู้ในเนื้อหาวิชา และวิธีการสอน สามจุดสอง การมีส่วนร่วมในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ เพื่อพัฒนาการจัดการเรียนรู้ การทำกิจกรรมชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพในกลุ่มสาระของตนเอง และกลุ่มสาระอื่นๆ เพื่อแลกเปลี่ยนปัญหาการเรียนรู้ของผู้เรียนในด้านต่างๆ สามจุดสาม นำความรู้ความสามารถทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มาใช้ในการพัฒนาการจัดการเรียนรู้ การพัฒนาคุณภาพผู้เรียน และการพัฒนานวัตกรรมการจัดการเรียนรู้ มีส่วนร่วมในการเป็นผู้นำชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ กลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ และนำไปสรุปประชุม พี แอล ซี ข้อตกลงในการพัฒนางานที่เป็นประเด็นท้าทายในการพัฒนาผลลัพธ์การเรียนรู้ของผู้เรียน ประเด็นท้าทาย เรื่อง การพัฒนาทักษะการเรียนรู้ในเรื่องการเขียนโปรแกรมอย่างง่าย ด้วยบัตรคำสั่งของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หก เรียนรู้ของผู้เรียนที่คาดหวัง เชิงปริมาณ นักเรียนร้อยละเจ็ดสิบ มีความรู้และความเข้าใจการเขียนโปรแกรมอย่างง่าย และนักเรียนร้อยละเจ็ดสิบ สามารถเขียนโปรแกรมอย่างง่ายได้ เชิงคุณภาพ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หก โรงเรียนบ้านโจด มีทักษะการเขียนโปรแกรมอย่างง่ายเพิ่มขึ้น ขอขอบคุณคณะกรรมการการประเมินผลการพัฒนางานตามข้อตกลง สำหรับข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาตำแหน่งครู